สวัสดีครับ กลับมาพบกับ iYom Biz Inspiration อีกครั้งนะครับ อย่างที่บอกไว้ใน EP ก่อนหน้านะครับ ที่ผมได้คัดหุ้นมา 20 หุ้นปันผลนะครับ ที่กำลังจะขึ้น XD ในช่วง 7-11 มีนาคม จากทั้งหมด 56 ตัวด้วยกัน แต่เมื่อเช็คข้อมูลหุ้นล่าสุดนะครับ มีหุ้นที่กำลังจะขึ้น XD เข้ามาใหม่เพิ่มเติม ในช่วงเวลาดังกล่าวถึงอีก 44 ตัว EP นี้นะครับเลยจะมาคัดหุ้นจาก 44 ตัวดังกล่าวเนี่ยที่อัตราปันผลสูงๆ และยังมีผลการดำเนินงานกำไรเติบโตมาเล่าให้ฟังกันด้วยนะครับ แต่ก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับ อย่าลืมแวะกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน iYom Biz Inspiration ไว้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับ EP ที่ 29 นี้นะครับ เราจะมาดูกันกับ 10 อันดับหุ้นปันผลนะครับ ที่จ่อขึ้น XD เพิ่มเติมในวันที่ 9-11 มีนาคม ปี 2565 ที่มีกำไรสุทธิเติบโต และก็ยังมีอัตราปันผลสูงด้วย โดยทั้ง 10 หุ้นดังกล่าวเนี่ยที่คัดมาเนี่ยเป็นผล ผมจะคัดจากผลการดำเนินงานประจำปี 2504 นะครับ มีกำไรและยังมีกำไรที่เติบโต แถมมีหลายตัวนะครับที่โตเกินเท่าตัวเลย อีกทั้งนะครับยังเป็นหุ้นที่มีอัตราปันผลจ่ายปันผลในรอบนี้สูงด้วย คือสูงสุดที่ประมาณสัก 6% กว่าๆนะครับ แล้วก็โดยอัตราปันผลที่ใช้เป็นหลักใน EP นี้นะครับจะคำนวณจากเงินปันผลที่จ่ายในรอบนี้เทียบกับราคาณวันที่ 28 เดือน 2 2565 เท่านั้นนะครับ ซึ่งเปอร์เซ็นต์ปันผลเนี่ยอาจจะแตกต่างจากหน้าเว็บตลาดหลักทรัพย์ เพราะของตลาดเนี่ยเป็นการคำนวณเงินปันผลที่จ่ายในรอบ 1 ปีเต็มนะครับ แล้วก็โดยข้อมูลทั้ง 10 หุ้นเนี่ยครับชุดนี้จะเรียงหุ้นตามอัตราการจ่ายปันผลในรอบนี้จากน้อยไปมากที่สุดนะครับ ไปดูกันครับว่า 10 หุ้นดังกล่าวเนี่ยมีอะไรกันบ้าง เริ่มที่อันดับ 10 นะครับ บริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์ประเทศไทยจำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 7,135 ล้านบาท ตัวย่อ MST เป็นบริษัทหลักทรัพย์นะครับ ผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี 2564 อยู่ที่ 760.8 ล้านบาท เพิ่มสูงถึง 57% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจาก 1 รายได้รวมเพิ่มขึ้น 25% จากรายได้ค่านายหน้าการซื้อขายหลักทรัพย์เพิ่มขึ้น 29% เป็นผลจากมูลค่าการซื้อขายเฉลี่ยของตลาดหลักทรัพย์เพิ่มขึ้น และสัดส่วนนักลงทุนบุคคล ซึ่งเป็นส่วนรายได้หลักของบริษัทเพิ่มขึ้น แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังมีรายได้ค่าธรรมเนียมและบริการเพิ่มขึ้น 71.43 ล้านบาทนะครับ2นะครับอีกทั้งนะครับยังมีรายได้ดอกเบี้ยเงินให้กู้ยืมเพื่อซื้อหลักทรัพย์เนี่ยเพิ่มขึ้น173ล้านบาทและกำไรจากเงินลงทุนและตราสารอนุพันธ์เพิ่มขึ้น83ล้านบาท3นะครับมีการจัดการค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้เพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นจึงทำให้ความสามารถในการทำกำไรสูงขึ้นนั่นเองครับ ส่งผลให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี64อยู่ที่ 1.33 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลนะครับจ่ายปันผลรอบนี้ที่ 0.48 บาทต่อหุ้นขึ้น XD วันที่ 10 มีนาคม 65 จ่ายวันที่ 21 เมษายน 65 นะครับรอบดำเนินงานประจำปี 2564 ข้อมูลการจ่ายปันผลปีที่แล้วนะครับจ่ายมาแล้ว2ครั้งนะครับครั้งแรกวันที่ 28 เดือน 4 จ่ายที่ 0.50 บาทต่อหุ้นครั้งที่ 2 วันที่ 14 เดือน 9 จ่ายที่ 0.48 บาทต่อหุ้น ในส่วนราคาปิดสิ้นปีนะครับปิดที่ 12.10 บาทผลตอบแทนราคาประจำปี 64 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 36.7% และเมื่อดูราคาสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับปิดที่ 12.50 บาทปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 3.3% เมื่อเทียบกับต้นปีนะครับมี PE ที่ 9.4 เท่า PB ที่ 1.5 เท่าเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบนี้นะครับคิดเฉพาะเงินปันผลล่าสุดที่ได้นะครับ 3.84% และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ 4.84% อันดับที่ 9 นะครับบริษัทบางกอกสหประกันภัยจำกัดมหาชนมูลค่าตลาดอยู่ที่642ล้านบาทตัวย่อ BUI ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับเป็นธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับ ผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี 2564 อยู่ที่ 92.4 ล้านบาทเพิ่มสูงถึง 610% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจาก 1 มีรายได้จากการรับประกันภัยเพิ่มขึ้น 7% ในขณะที่ค่าใช้จ่ายในการรับประกันภัยเนี่ยลดลงนะครับจึงทำให้กำไรจากการรับประกันภัยสุทธิเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น 2. บริษัทมีรายได้จากการลงทุนมีกำไรจากการให้เช่าอาคารและอื่นๆเพิ่มขึ้นอีก 9.3 ล้านบาทรวมทั้ง มีกำไรจากเงินลงทุนในบริษัทร่วมเพิ่มขึ้นถึง 8.1 ล้านบาทนะครับ ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี 64 อยู่ที่ 3.08 บาทต่อหุ้น ในส่วนการจ่ายปันผลในรอบนี้นะครับจ่ายที่ 1 บาทต่อหุ้นขึ้น XD วันที่ 10 มีนาคม 65 จ่ายปันผลวันที่ 20 พฤษภาคม 65 นะครับรอบดำเนินงานประจำปี 2564 ข้อมูลการจ่ายปันผลในปี 64 นะครับจ่าย 1 ครั้งนะครับครั้งวันที่ 21 เดือน 5 จ่ายที่ 0.25 บาทต่อหุ้น ในส่วนราคาปิดสิ้นปี 64 ที่ผ่านมานะครับ ปิดที่ 24.80 บาท ผลตอบแทนราคาประจำปี 64 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 134% และเมื่อดูราคาล่าสุดนะครับ สิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปิดที่ 21.40 บาท ปรับตัวลดลงมา 13.7% จากต้นปีนะครับ PE อยู่ที่ 7 เท่า PB อยู่ที่ 0.8 เท่า เปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดนะครับ 4.67% และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ 1.15% ครับ มาถึงอันดับที่ 8 นะครับ บริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 6,520 ล้านบาท ตัวย่อ MTI ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับรับประกันวินาศภัยได้แก่ การรับประกันอัคคีภัย การรับประกันภัยจากทางทะเลและขนส่ง การรับประกันภัยรถยนต์ และการรับประกันภัยเบ็ดเตล็ด ผลการดำเนินงานนะครับประจำปี 2514 มีกำไรสุทธิ 767.5 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 30% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้น เนื่องจาก 1. มีรายได้จากส่วนงานรับประกันภัยสุทธิเพิ่ม 2% 2. บริษัทมีค่าสินไหมทดแทนสุทธิลดลง 405 ล้านบาท จากในส่วนของการประกันภัยรถยนต์ที่มีการปรับปรุงการบริหารจัดการสินไหม และการปรับเบี้ยประกันให้เหมาะสม 3. นะครับ อีกทั้งมีรายได้จากการลงทุนเพิ่มขึ้น 154 ล้านบาท และมีกำไรจากเงินลงทุนเพิ่มขึ้น 80 ล้านบาท ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี 2564 อยู่ที่ 13.01 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลรอบนี้นะครับ จ่ายที่ 5.20 บาทต่อหุ้น ขึ้น XD วันที่ 10 มีนาคม 65 จ่ายปันผลวันที่ 12 พฤษภาคม 65 ในรอบดำเนินงานประจำปี 2564 ในส่วนการจ่ายปันผลในอดีตนะครับ ปี 64 จ่ายมาแล้ว 1 ครั้ง เมื่อวันที่ 13 เดือน 5 นะครับ จ่ายที่ 4.51 บาทต่อหุ้น แล้วก็ราคาปิดสิ้นปี 64 นะครับ ปิดที่ 110.5 บาทต่อหุ้นนะครับ ผลตอบแทนราคาประจำปี 64 ปรับตัวเพิ่มขึ้น 29% และเมื่อดูราคาล่าสุดนะครับสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ อยู่ที่ 110.5% 110.5 บาทนะครับเท่ากับเมื่อต้นปี มี PE ที่ 9.1 เท่า PB อยู่ที่ 1.1 เท่า เปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุด 4.71% และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปี 4.03% ต่อมานะครับอันดับที่ 7 บริษัทศรีวิชัยเวชวิวัฒน์จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 5,878 ล้านบาท ตัวย่อ VIH ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับเป็นกลุ่มโรงพยาบาลวิชัยเวชประกอบด้วยโรงพยาบาลในกลุ่ม 4 โรงพยาบาลที่ตั้งอยู่ที่อ้อมน้อย หนองแขม สมุทรสาคร และแยกไฟฉาย ผลการดำเนินงานนะครับประจำปี 64 มีกำไรสุทธิ 1,255 ล้านบาท เพิ่มสูงถึง 574% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับเนื่องจาก 1 รายได้จากกิจการโรงพยาบาลเพิ่มขึ้นถึง 107% จากการให้บริการตรวจคัดกรองและรักษาผู้ป่วยโควิด -19 2. อีกทั้งบริษัทบริหารจัดการต้นทุนค่าใช้จ่ายได้อย่างมีประสิทธิภาพทำให้เพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นทำให้ความสามารถในการทำกำไรสูงขึ้นนั่นเองครับ ส่งผลให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี 2564 อยู่ที่ 2.20 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลในรอบนี้นะครับจ่ายที่ 0.50 บาทต่อหุ้น ขึ้น XD วันที่ 9 มีนาคม 65 จ่ายปันผลวันที่ 20 พฤษภาคม 65 รอบดำเนินงานประจำปี 2564 ข้อมูลการจ่ายปันผลปีที่ผ่านมานะครับจ่ายมาแล้ว 1 ครั้งวันที่ 14 เดือน 5 จ่ายที่ 0.1250 บาทต่อหุ้น ในส่วนราคาปิดสิ้นปีนะครับปิดที่ 11.20 บาท ผลตอบแทนราคาประจำปีปรับตัวเพิ่มขึ้น 53.4% แล้วก็ในเมื่อดูราคาล่าสุดนะครับสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปิดที่ 10.30 บาท ปรับตัวลดลงมา 8% จากต้นปี PE อยู่ที่ 4.7 เท่า PB อยู่ที่ 2.3 เท่า โดยเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ 4.85% และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ 1.21% อันดับที่ 6 นะครับ บริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 19,442 ล้านบาท ตัวย่อ TCCC ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ เป็นผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเคมีที่มีคุณภาพ ซึ่งประกอบด้วยธาตุอาหารหลักคือไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียมนะครับ และธาตุอาหารรองเช่นแมกนีเซียม กำมะถัน เป็นต้น ผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี 64 อยู่ที่ 1,579 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 7% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจาก 1. รายได้รวมเพิ่มขึ้น 28% จากรายได้ขายปุ๋ยเคมีเพิ่มขึ้น เพราะปริมาณน้ำที่เพียงพอ ราคาพืชเศรษฐกิจที่สูงขึ้นเกือบทุกชนิด และความต้องการของลูกค้านะครับที่สำรองสินค้าเพื่อลดผลกระทบจากราคาวัตถุดิบที่สูงขึ้นทั่วโลก 2. แต่เหตุที่กำไรเพิ่มขึ้นนะครับน้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้นเนื่องจากต้นทุนราคาวัตถุดิบนะครับอยู่ในช่วงขาขึ้น และการควบคุมราคาขายปุ๋ยเนี่ยอย่างเคร่งครัดของรัฐบาลทำให้ต้นทุนขายเพิ่มขึ้นในอัตราที่มากกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น ส่งผลต่ออัตรากำไรขั้นต้นที่ปรับตัวลดลง ทำให้กำไรสุทธิประจำปีกำไรสุทธิต่อหุ้นนะครับประจำปี 64 อยู่ที่ 2.70 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลนะครับจ่ายที่ 1.70 บาทต่อหุ้น ขึ้น XD วันที่ 9 มีนาคม 65 จ่ายปันผลวันที่ 21 เมษายน 65 รอบดำเนินงานประจำปี 2564 ในส่วนข้อมูลการจ่ายปันผลปีที่แล้วนะครับ จ่ายมาแล้ว 1 ครั้ง วันที่ 22 เดือน 4 มีจ่ายที่ 1.80 บาทต่อหุ้น แล้วก็ข้อมูลราคาปิดสิ้นปีนะครับ ปิดที่ 32.75 ผลตอบแทนราคาประจำปี 64 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 20.2% และเมื่อดูราคาล่าสุดนะครับ เมื่อสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ปิดที่ 33.25 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 1.5% จากต้นปี มี PE ที่ 12.3 เท่า PB 1.7 เท่า โดยเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุด 5.11% และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปี 5.41% ครับ อันดับที่ 5 นะครับ บริษัท เอเชียพลัสกรุ๊ปโฮลดิ้งจำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 8,170 ล้านบาท ตัวย่อ ASP ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ ลงทุนในธุรกิจที่มีศักยภาพในการเติบโตสูง โดยธุรกิจหลักในปัจจุบันประกอบด้วย ธุรกิจนายหน้าซื้อขายหลักทรัพย์ ธุรกิจการลงทุน ธุรกิจวานิชธนกิจ ธุรกิจบริหารสินทรัพย์ และธุรกิจกิจการร่วมลงทุน ผลการดำเนินงานนะครับ กำไรสุทธิประจำปี 64 อยู่ที่ 978.4 ล้านบาท เพิ่มสูงถึง 135% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจาก 1 รายได้รวมเพิ่มขึ้น 60% จากทั้งค่านายหน้าและค่าธรรมเนียมและบริการที่เพิ่มสูงขึ้น 2. การควบคุมค่าใช้จ่ายในการดำเนินงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้เพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยกว่ารายได้เพิ่มขึ้นนะครับ ส่งผลให้ความสามารถในการทำกำไรสูงขึ้น 3 นะครับ อีกทั้งเนี่ยบริษัทยังมีกำไรและผลตอบแทนจากเครื่องมือทางการเงินเพิ่มขึ้นถึง 158 ล้านบาท ส่งผลให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี 64 อยู่ที่ 0.46 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลรอบนี้จ่ายที่ 0.20 บาทต่อหุ้น ขึ้น XD วันที่ 10 มีนาคม 65 จ่ายปันผล 17 พฤษภาคม 65 รอบดำเนินงาน 1 กรกฎาคม 64 ถึง 31 ธันวาคม 64 การจ่ายปันผลในปี 64 นะครับ จ่ายมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกวันที่ 17 เดือน 5 จ่ายที่ 0.12 บาทต่อหุ้น ครั้งที่ 2 วันที่ 8 เดือน 9 จ่ายที่ 0.20 บาทต่อหุ้น ในส่วนราคาปิดสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ ปิดที่ 3.46 บาทต่อหุ้น ผลตอบแทนราคาประจำปี 64 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 58.7% และเมื่อดูราคาสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ปิดที่ 3.88 บาทต่อหุ้น ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 12.1% เมื่อเทียบกับต้นปี PE อยู่ที่ 9 เท่า PB อยู่ที่ 1.7 เท่า โดยเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ 5.15% และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปี 4.79% มาถึงอันดับที่ 4 นะครับ บริษัทไทยบรรจุภัณฑ์และการพิมพ์จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 701 ล้านบาท ตัวย่อ TPP ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ ผลิตและจำหน่ายบรรจุภัณฑ์และการพิมพ์ประเภทกล่องกระดาษพิมพ์ออฟเซ็ตตามแบบที่ลูกค้ากำหนด กล่องบรรจุสินค้าจำแนกได้เป็น 5 ประเภทใหญ่คือของเด็กเล่น สินค้าอุปโภค เครื่องใช้ไฟฟ้า อุปกรณ์ในบ้านและครัวเรือน และอาหาร ผลการดำเนินงานประจำปี 64 นะครับ มีกำไรสุทธิ 29.1 ล้านบาท เพิ่มสูงถึง 857% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจาก 1 แม้รายได้จากการขายและบริการจะเพิ่มขึ้นเพียง 1% เท่านั้นนะครับ แต่ด้วยการจัดการและควบคุมต้นทุนการขายและบริการได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ลดลงสวนทางกับรายได้ที่เพิ่มขึ้น อีกทั้งนะครับในปี 64 บริษัทมีผลกำไรจากการวัดมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์ทางการเงินหมุนเวียนอื่น 1 ล้านบาท ในขณะที่ปี 63 นะครับ มีผลขาดทุน 15 ล้านบาท ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี 64 นะครับ อยู่ที่ 0.78 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลนะครับ ปันผลรอบนี้จ่ายที่ 1 บาทต่อหุ้น ขึ้น XD วันที่ 11 มีนาคม 65 จ่ายปันผลวันที่ 9 พฤษภาคม 65 รอบดำเนินงานเป็นการปันผลจากกำไรสะสม ในส่วนข้อมูลการจ่ายปันผลปี 64 นะครับ จ่ายมาแล้ว 2 ครั้งนะครับ ครั้งแรกวันที่ 9 เดือน 5 นะครับ จ่ายที่ 0.40 บาทต่อหุ้น ครั้งที่ 2 วันที่ 9 เดือน 12 จ่ายที่ 1 บาทต่อหุ้น แล้วก็ข้อมูลราคาปิดสิ้นปีนะครับ ปิดที่ 18.60 บาท ผลตอบแทนราคาประจำปี 64 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 60.3% ในส่วนราคาปิดสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ปิดที่ 18.70 บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาประมาณเล็กน้อยครับ 0.5% PE ที่ 25.7 เท่า PB อยู่ที่ 0.7 เท่า โดยเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุด 5.35% และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปี 2.22% อันดับที่ 3 นะครับ บริษัทยูนิวานิชน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 6,909 ล้านบาท ตัวย่อ UVAN ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ เป็นทำสวนปาล์ม สกัดน้ำมันปาล์มดิบ และน้ำมันเมล็ดในปาล์มดิบ เพื่อจำหน่ายให้แก่โรงกลั่นน้ำมันปาล์มทั้งในและต่างประเทศ โดยมีผลิตภัณฑ์ผลพลอยได้คือ เมล็ดในปาล์ม กากเมล็ดในปาล์ม และการาปาล์ม นอกจากนี้ยังผลิตเมล็ดพันธุ์และต้นกล้าพันธุ์ปาล์มน้ำมันลูกผสม จำหน่ายให้แก่เกษตรกรทั้งในและต่างประเทศ รวมทั้งโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าจากก๊าซชีวภาพ เพื่อจำหน่ายให้กับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ผลการดำเนินงานนะครับ ประจำปี 64 มีกำไรสุทธิ 839.3 ล้านบาท เพิ่มสูงถึง 55% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจาก 1 รายได้จากการขายสินค้าเพิ่มขึ้น 100% จากทั้งปริมาณการขายและราคาขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น จากราคาน้ำมันปาล์มดิบในต่างประเทศที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น 2. มีการจัดการค่าใช้จ่ายในการขายและบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้เพิ่มขึ้นในอัตราที่น้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้ความสามารถในการทำกำไรปรับตัวสูงขึ้น และ 3 นะครับยังอีกทั้งบริษัทยังมีรายได้อื่นๆเพิ่มขึ้น 35 ล้านบาท และกำไรที่เกิดจากการเปลี่ยนแปลงของมูลค่ายุติธรรมของสินทรัพย์ชีวภาพเพิ่มขึ้นอีก 36 ล้านบาททำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี 2564 อยู่ที่ 0.89 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลนะครับ ปันผลรอบนี้อยู่ที่ 0.40 บาทต่อหุ้น ขึ้น XD วันที่ 10 มีนาคม 65 จ่ายปันผลวันที่ 5 พฤษภาคม 65 รอบดำเนินงานประจำปี 2564 การจ่ายปันผลปีที่แล้วนะครับ จ่ายมาแล้ว 2 ครั้ง ครั้งแรกวันที่ 28 เดือน 5 จ่ายที่ 0.17 บาทต่อหุ้น ครั้งที่ 2 วันที่ 10 เดือน 9 จ่ายที่ 0.30 บาทต่อหุ้น ในส่วนราคาปิดสิ้นปี 64 ที่ผ่านมานะครับ ปิดที่ 6.15 บาทต่อหุ้นนะครับ ผลตอบแทนราคาประจำปี 64 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 6% และเมื่อดูราคาสิ้นเดือนกุมภาล่าสุดนะครับ ปิดที่ 7.35 บาทต่อหุ้น ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 16.2% จากต้นปี PE อยู่ที่ 9.7 เท่า PB อยู่ที่ 2 เท่านะครับ โดยเปอร์เซ็นต์ปันผลนะครับ คิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ 5.44% และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ 3.75% ในส่วนอันดับที่ 2 นะครับ บริษัท Metro System Corporation จำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 2,268 ล้านบาท ตัวย่อ MSC ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับ บริษัทและบริษัทย่อย เป็นตัวแทนจำหน่ายเครื่องคอมพิวเตอร์ และโปรแกรมคอมพิวเตอร์ วัสดุสิ้นเปลือง อุปกรณ์สำนักงาน และการบริการที่เกี่ยวข้อง ผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี 64 อยู่ที่ 197.3 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 27% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจาก 1 รายได้โดยรวม แม้รายได้โดยรวมนะครับลดลง 1.8% จากรายได้ขายสินค้ากลุ่มผลิตภัณฑ์ฮาร์ดแวร์ และกลุ่มวัสดุสิ้นเปลืองเนี่ยที่รายได้ลดลงจากการระบาดของโควิด -19 อย่างต่อเนื่องนะครับทำให้หลายองค์กรเนี่ยยังคงชะลอการลงทุน แต่เหตุที่ กำไรสุทธิปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับก็เพราะการกลับรายการขาดทุนจากการด้อยค่านะครับซึ่งเป็นไปตามมาตรฐานบัญชีใหม่ TFRS 9 นะครับจากปี 63 ที่ตั้งเป็นรายจ่ายไว้ 52 ล้านบาท จากลูกหนี้รายใหญ่รายหนึ่ง แต่ในปี 64 เนี่ยมีการกลับรายการเป็นรายได้ 42 ล้านบาท เนื่องจากได้รับชำระหนี้บางส่วน และลูกหนี้ดังกล่าวนะครับยังอยู่ระหว่างการฟื้นฟูกิจการ โดยมีแผนคืนเงินอย่างชัดเจน ทำให้กำไรสุทธิต่อหุ้นประจำปี 64 นะครับอยู่ที่ 0.55 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลนะครับ รอบนี้จ่ายที่ 0.38 บาทต่อหุ้น ขึ้น XD วันที่ 10 มีนาคม 65 จ่ายปันผลวันที่ 22 เมษายน 65 นะครับ รอบดำเนินงานประจำปี 2564 แล้วก็การจ่ายปันผลในปีที่แล้วนะครับ จ่ายมาแล้ว 1 ครั้งนะครับ วันที่ 30 เดือน 4 จ่ายที่ 0.30 บาทต่อหุ้น ในส่วนราคาปิดสิ้นปี 64 นะครับ ปิดที่ 6.75 บาทต่อหุ้น ผลตอบแทนราคาประจำปี 64 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 8.9% แล้วก็ราคาปิดสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ปิดที่ 6.30 บาท ปรับตัวลดลง 6.7% เมื่อเทียบกับต้นปีที่ผ่านมานะครับ PE อยู่ที่ 11.5 เท่า PB อยู่ที่ 1.2 เท่า โดยเปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุดอยู่ที่ 6.03% และเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ 4.76% มาถึงอันดับหนึ่งนะครับ บริษัทสหอุตสาหกรรมน้ำมันปาล์มจำกัดมหาชน มูลค่าตลาดอยู่ที่ 2,447 ล้านบาท ตัวย่อ GUPOIC ลักษณะการประกอบธุรกิจนะครับดำเนินกิจการปลูกปาล์มน้ำมัน และมีโรงสกัดน้ำมันปาล์มดิบ และน้ำมันเมล็ดในปาล์มดิบ ซึ่งเป็นวัตถุดิบของอุตสาหกรรมต่อเนื่องอื่นๆ เช่น น้ำมันปรุงอาหาร เนยเทียม ไอศครีม สบู่ แชมพู ส่วนผสมอาหาร เคมีภัณฑ์ อาหารสัตว์ เป็นต้น และน้ำมันปาล์มยังเป็นส่วนประกอบสำคัญในการผลิตไบโอดีเซล ซึ่งเป็นพลังงานทางเลือก ผลการดำเนินงานนะครับกำไรสุทธิประจำปี 64 อยู่ที่ 306.8 ล้านบาท เพิ่มสูงถึง 145% สาเหตุที่กำไรสุทธิเพิ่มขึ้นนะครับ เนื่องจาก 1 รายได้ที่เพิ่มขึ้น 125% จากราคาขายที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น ซึ่งเป็นผลจากราคาน้ำมันปาล์มดิบในตลาดต่างประเทศที่ปรับตัวเพิ่มขึ้น อีกทั้งยังมีปริมาณการขายที่เพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน 2. บริษัทมีการจัดการต้นทุนขายได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทำให้เพิ่มขึ้นน้อยกว่ารายได้ที่เพิ่มขึ้น ส่งผลให้กำไรสุทธิปรับตัวเพิ่มขึ้นนั่นเอง ทำให้กำไรสุทธิประจำปี 2564 นะครับอยู่ที่ 0.95 บาทต่อหุ้น การจ่ายปันผลนะครับจ่ายรอบนี้ 0.50 บาทต่อหุ้นนะครับขึ้น XD วันที่ 10 มีนาคม 65 จ่ายปันผลวันที่ 6 พฤษภาคม 65 รอบดำเนินงานประจำปี 2564 ข้อมูลการจ่ายปันผลปีที่แล้วนะครับจ่ายมาแล้ว 1 ครั้ง วันที่ 21 เดือน 5 นะครับจ่ายที่ 0.20 บาทต่อหุ้น ในส่วนราคาปิดสิ้นปี 64 นะครับปิดที่ 6.50 บาท ผลตอบแทนราคาประจำปี 64 ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 52.6% และราคาปิดเมื่อสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับปิดที่ 7.55 บาท ปรับตัวเพิ่มขึ้นมา 16.2% เมื่อเทียบกับต้นปีที่ผ่านมานะครับโดยมี PE ที่ 7.8 เท่า PB อยู่ที่ 1.9 เท่า เปอร์เซ็นต์ปันผลคิดเฉพาะปันผลล่าสุด 6.62% นะครับและเปอร์เซ็นต์ปันผลในรอบปีอยู่ที่ 6.72% ครับและนี่ก็เป็นตารางสรุปของ 10 อันดับหุ้นปันผลที่กำลังจะขึ้น XD เพิ่มเติมในวันที่ 9-11 มีนาคมนี้นะครับโดยเป็นการคัดกรองจากหุ้นที่มีอัตราปันผลในรอบนี้สูงและก็ที่สำคัญนะครับยังมีกำไรสุทธิประจำปี 2564 เนี่ยเติบโตด้วย โดยหุ้นที่มีอัตราปันผลสูงสุดนะครับก็คือ UPOIC นะครับอยู่ที่ 6.62% รองลงมาก็คือ MSC อยู่ที่ 6.03% และอันดับ 3 คือ UVAN นะครับ 5.44% ในส่วนถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากรู้ว่ามีหุ้นที่จะขึ้น XD เพิ่มเติมเข้ามาใหม่ในช่วงวันที่ 9-11 มีนาคมนี้ทั้ง 44 หุ้นเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับจ่ายปันผลเท่าไหร่กันบ้างสามารถตามไปดูได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากไว้ให้คิดเหมือนเดิมนะครับหลังจากหุ้นเครื่องขึ้นเครื่องหมาย XD แล้วเนี่ยส่วนใหญ่ราคาจะปรับตัวลดลงนะครับเพราะแรงเก็งกำไรหุ้นนั้นลดลงจากที่ไม่ได้รับปันผลเพราะฉะนั้นถ้าจะหวังซื้อหุ้น เพื่อที่จะต้องการปันผลนะครับเราต้องพิจารณาด้วยว่า ปันผลที่จะได้รับกับราคาหุ้นที่จะย่อลงเนี่ยหลังจากขึ้น XD เนี่ยแบบไหนจะคุ้มค่ากว่ากันนะครับ แล้วก็ขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับการคัดเลือกหุ้นที่จะลงทุนควรใช้อัตราส่วนทางการเงินและการลงทุนอื่นๆประกอบด้วยนะครับไม่ได้ใช้แค่เฉพาะอัตราปันผลอย่างเดียวเท่านั้นอีกทั้งนะครับเรายังต้องเข้าใจในธุรกิจรวมทั้งพอจะมองแนวโน้มของธุรกิจในอนาคตออกได้บ้างนะครับจะช่วยให้เราหาบริษัทที่จะลงทุนที่สามารถจ่ายปันผลให้เราได้ในระยะยาวด้วย และก็เหมือนเดิมนะครับคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการลงทุนเท่านั้นไม่ได้ชี้นำว่าบริษัทไหนน่าลงทุนกว่าบริษัทไหนหรือผลตอบแทนการลงทุนจะไม่เปลี่ยนไปเพราะการลงทุนมีความเสี่ยงผู้สนใจควรต้องศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมก่อนการลงทุนเสมอนะครับ สุดท้ายถ้าชอบคอนเทนต์ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน iYom Biz Inspiration ไว้เพื่อไม่พลาดความรู้และข้อมูลหุ้นดีๆเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ